สวัสดีครับเพื่อนๆยุคเก่าวัยรุ่นวัย 80 90 ขอเสียงหน่อย ครับเพื่อนๆเด็กๆเคยได้ยินหรือรู้จักโรงหนังชั้นสองกันไหม ว่าเป็นยังไง โรงหนังเนี่ยมันก็มีตั้งหลายชั้นนะแต่วันนี้จะพาเพื่อนๆมาทำความรู้จักกับโรงหนังชั้นสองกัน น่าจะต้องคนรุ่นเก่าๆหน่อยถึงจะรู้จัก โรงหนังชั้นสองก็เป็นโรงหนังที่คนสมัยก่อนจะมีโอกาสได้ไปใช้บริการกัน เป็นโรงหนังที่มีขนาดใหญ่ จำนวนที่นั่งเยอะแต่บรรยากาศจะมืดๆคึมๆหน่อย เสียงเงียบสงบไม่ค่อยมีคนพลุกพล่านเพราะอะไรนะหรือ ก็เพราะว่าโรงหนังชั้นสองจะมีการฉายหนังวนไปทั้งวันวันละ2เรื่องหรือมากกว่านั้น และจะคุ้นเคยกับคำว่าวันนี้ฉาย2เรื่องควบ คนที่มาดูหนังจึงต้องกะเวลาดีๆกะเวลาในการเดินทางรอจังหวะเหมาะๆว่าเราเข้าไปแล้วจะได้ดูหนังช่วงไหนของเรื่องนั้น หนังที่ฉายก็มีทั้งหนังไทยจีนฝรั่งมีหมดเลยบางโรงก็จะฉายวันละ2รอบมีรอบเที่ยงวันกับรอบค่ำตอน1ทุ่ม ช่วงนั้นเป็นช่วงที่หนังจีนหนังกำลังภายในฮิตมากหนุ่มซินตึงเป็นหนังที่เปิดตัวบรูซลีครั้งแรกหรืออาจจะเป็นเรื่องอื่นๆอีกมากมาย จำได้ว่าสมัยเป็นเด็กนักเรียนโรงเรียนก็จะพาไปดูหนังตามโรงหนังชั้นสองอาจเป็นเพราะว่ามีราคาที่ถูกมั้ง ที่จำได้จะตื่นเต้นมากเพราะไปดูกับเพื่อนๆจะเตรียมน้ำเตรียมขนมไปกันใส่เป้สะพายไปกันคิดแล้วก็ตลกดีเนอะทั้งๆที่ดูหนังแค่แป๊บเดียวเอง ช่วงหลังๆก่อนที่โรงหนังชั้นสองจะปิดตัวลงไปความนิยมก็เริ่มลดลงเพราะมีโรงภาพยนตร์สมัยใหม่ที่มีความทันสมัยเปิดตัวขึ้นมาอย่างมากมายโรงหนังต่างๆเหล่านี้ก็เลยเริ่มนำหนังโป๊มาฉายหนังไทยบ้างญี่ปุ่นบ้างฝรั่งบ้างแต่สมัยนั้นหนังโป๊ก็จะเป็นประเภทหนัง R 18+ แค่มีฉากวาบหวิววับวับแวมแวมเน้นฟีลลิ่งเนื้อหาให้เรารู้สึกตื่นเต้นไม่เห็นของสงวนนะมีการเบลอเซนเซอร์ฉากวาบหวิวมาก ก็จะทำให้คนดูจินตนาการกันไปเท่านั้นเอง ยุคนั้นจึงถือว่าสุดๆแล้วถ้าเป็นสมัยนี้นะหรือ <laughs> ไม่มีคนดูหรอกเพราะในโลกออนไลน์สมัยนี้มีเยอะแยะมากมายให้ดูได้ฟรีด้วยซ้ำ พอกาลเวลาผ่านไปโรงหนังชั้นสองความนิยมก็ค่อยๆลดลง โรงหนังขาดการซ่อมบำรุงเสื่อมโทรมลงถึงขั้นมีการแซวกันเป็นมุกขำๆกันเลยว่าเวลาไปดูหนังระวังหนูด้วยนะเพราะจะมีหนูวิ่งไปมา และค่อนข้างสกปรกมากๆเลยทีเดียว แล้วโรงหนังชั้นสองก็ปิดตัวไปเป็นตำนานตราบจนปัจจุบัน โรงหนังยุคใหม่ก็เข้ามาแทนที่ หรือโรงหนังชั้นหนึ่งในสมัยก่อนนั่นเอง ปัจจุบันก็มีความทันสมัย มีหลายค่ายมาเปิด หลายรูปแบบให้เราได้เลือกชม ตามความชอบและกำลังทรัพย์ของเรา สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อน หวังว่าคลิปนี้จะย้อนความทรงจำ ย้อนเวลากับความรู้สึกดีๆ ที่ผ่านมาในอดีต ให้กับคนรุ่นเก่าๆ วัยรุ่นยุค 80 90 และเป็นเรื่องเล่าให้กับเด็กรุ่นใหม่ๆ ได้ชมกันว่าในอดีตเคยมีโรงหนังชั้นสอง สำหรับคลิปนี้ต้องขอขอบคุณสำหรับทุกกำลังใจที่รับชมจนจบคลิป แล้วเรากลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าว่าเรื่องราวในอดีตที่จะมาเล่าให้ทุกคนฟังให้กับวัยรุ่นยุค 80 90 ฟังจะเป็นเรื่องอะไร แล้วเราพบกันใหม่นะครับ
ฝากลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้ง จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของหนูนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ